สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะก็อยู่กับเกม Attack on Titan นั่นเองนะครับมาต่อกันเลยนะ part 2นะครับผมนะฮะก็กำลังมันเลยนะครับผมนะติดลมนะ โอเค
3年間の訓練を終えた
ครบ 3ปีแล้วทหารฝึกหัดรุ่น104ได้ทำการเรียนจบไปที่เรียบร้อยแล้ว
第104期訓練兵は、ついに卒業の日を迎えることとなった。
จงถวายหัวใจ โอ้นี่เนี่ยเป็นท่าหลักเลยผมว่าโอ้โหอย่างเท่ เอาล่ะในวันนี้พวกแกได้เรียนจบไปที่เรียบร้อยแล้วยังมี3ทางเลือกให้เลือก หน่วยรักษาการซ่อมบำรุงกำแพงและปกป้องบ้านเมือง หน่วยสำรวจออกไปนอกกำแพงและเผชิญหน้ากับไททัน สุดท้ายสารวัตรทหารและรับใช้ราชา แน่นอนว่าหน่วยสำรวจหน่วยอะไรวะสารวัตรทหารมีจำกัดฉันจะประกาศรายชื่อต่อไปนี้คริสตา ซาชา คอนนี่สปริงเกอร์ มาโคไม่ต้องบอกชื่อไม่ต้องแปลก็ได้บางนี้ก็น่าจะรู้นะเอเลนเยเกอร์ครับผม แอนนี่ เบอร์โทส ไรเนอร์ และหัวหน้าก็คือมิคาสะคาแมนโอ้โหอย่างเท่เลยฮะคนนี้บอกไว้เลย
やっとここまでたどり着いた。
ในที่สุดฉันก็ทำมาได้พวกเราก็ทำมาได้
今度は俺たちが
นี่ได้เวลาตอบโต้กับ
巨人を食い尽くしてやる。
เอา จะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วสินะเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวให้พร้อมเหรอไม่ต้องทำอะไรอะ วิ่งเล่น <laughs> โอ้ภาพสวยมากโอ้สำรวจก่อนได้ไหม โอ้โห โอ้ให้อะไรเนี่ยโอ้มาเตรียมตัวทะเลาะกับแจนแน่เลยกูว่า คุยไงอะ กดอะไรวะกด E ไม่ได้กด อ๋อกด Enter เฮ้ยในที่สุดฉันก็ได้เข้าร่วม <laughs> ฉันก็ได้ใช้ชีวิตในเมืองชั้นใน <laughs> โอ้เข้าซักคัดซีนมีทะเลาะแน่เชื่อผมว่า
マルコ、これで一緒に憲兵団に行けるな。
มาโคในที่สุดเราก็สามารถที่จะเข้า สารวัตรทหารได้
内地での安全で快適な暮らしが待ってるぜ。
และใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในกำแพงชั้นใน
ああ、
ใช่แล้วเป็นเกียรติมากที่ได้รับใช้ราชา
王の近くで仕事ができるなんて光栄だ。
まだお利口さんをやってんのか？
ไม่เอานะเพื่อนบอกความจริงมาเลย
言えよ本音を。
おいジャン、
เฮ้ยแจน
お前おかしいとは思わねえのか。
มึงคิดยังไง ฝึกการฆ่าไททันมาแต่
巨人から遠ざかるために巨人殺しの技を磨くなんてよ。
ออกห่างจากไททัน
今さら何言ってんだ。
มึงพูดอะไรอยู่วะนี่แหละ
これが現実なんだよ。
เป็นทางเดียวที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไป
俺のためにもこの愚策は維持されるべきだ。
このクズ野郎。
ไอ้เคี้ยนี่ <laughs> ไอ้เคี้ยซับนรกเลย
4年前の作戦で人口の2割以上を失って答えは出たんだ。
นี่แหละคือสาเหตุที่ 20% เราได้สูญเสียไป4
人類
ปีที่แล้วมนุษย์ไม่สามารถสู้กับไททันได้
巨人に勝てない。
勝てないと思うから諦めるのか。
เฮ้ยนี่ มึงแค่คิดว่าเราไม่สามารถชนะมันได้แกก็จะยอมแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ
確かにここまで人類は敗北してきた。それは巨人に対して無知だったからだ。
แต่นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่รู้อะไรกับพวกมันเลย
負けはしたが、得た情報は確実に次の希望につながる。
เราอาจจะยังหลงทางแต่ข้อมูลนาโนนิดคือความหวังของพวกเรา
お前は何十万の犠牲で得た戦術の発達を放棄して内地に引きこもるのか。
แกกำลังจะบอกว่าให้ละทิ้ง คนนับแสนเพื่อแอบหลังกำแพงอย่างปลอดภัยอย่างนั้นเหรอ
冗談だろ。
มึงโกหกกูใช่ไหม
そんなに外に出たいなら一人で行けよ。
มึงอยากออกไปนะ มึงก็ออกไปคนเดียวเลยดิไปแข่งกันตายเลย
死に急ぎ野郎が。
俺は巨人を駆逐して
เออกูออกไปแน่
狭い壁の中から出る。
อ๋อแล้วซับเริ่มนรกเรื่อยๆครับผมเนี่ยกูจะฆ่าไททันและเข้าร่วมหน่วยสำรวจ
調査兵団に入ってな。
โอ้ โอ้ เริ่มเขามี skill อะมี skill เริ่ม <laughs> เฮ้ย อะไรใครเนี่ย ใครเนี่ย โอ้ สาชาใช่ปะเนี่ย โอ้ โอ้ย น่ารัก น่ารักครับผม คุยได้ไหม คุยได้ไหม เฮ้ย คุยได้ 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 ฉันก็เป็นทหารอย่างเต็มตัวแล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารอีกต่อไป <laughs> สมกับเป็นซาชาจริง มึงคิดแค่นี้จริงๆเหรอ เออ ถ้าฉันได้เลื่อนขั้น ฉันก็สามารถที่จะกินเนื้อได้ตลอด <laughs> ฮ่าฮ่า โอ้ ฉันเป็นทหาร อะไรเนี่ย ทหารเต็มตัว เป็นทหารไม่ต้องกลัวท้องว่าง อ๋อ โอเคฮะ
生き延びてやるわ。
สำรวจเฮ้ย ใครพูดวะ
人類の未来のためだ。
สำรวจก่อนนะแป๊บนึง
かっこいい人いないかな。
เฮ้ย ใครอะ ใครวะ ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก ตัวประกอบเหรอ
私だって。
โอ้โห แม่งไว้ผมยาวเหมือนมิกาสะเลยนะ เฮ้ยแจน เฮ้ยทะเลาะกับมันต่อดีกว่าผมว่า ตลกดิ เอ้ยมันดิ มาเพื่อน <laughs> จะเปลี่ยนตอนนี้ก็ยังได้นะ มึงมันบ้าที่จะเข้าร่วมหน่วยสำรวจ เออ กูจะวิ่ง ออกไปข้างนอกคนเดียวอะไรเนี่ย กูไม่ขี้ขลาดเหมือนมึง <laughs> ถ้ามึงอยากจะออกไปนะก็ออกไปคนเดียวเลย โอ้โอ้ทะเลาะกันอีกรอบเหรอ เฮ้ย โอ้โอ้แอนนี่ คุยแอนนี่ครับผม ฉันก็จะเข้าร่วมหน่วยสารวัตรทหารเหมือนกัน โอ้ เธอดูแบบ Amazing มากๆ เธอดูดีมากในการต่อสู้ระยะประชิด อ๋อ ไอ้เหี้ย เอเลนมึง ฉันแค่ทำตามหัวใจของฉัน ผู้คนมากมายทำให้มีชีวิตรอดต่อไป โอ้โห เอเลนมึงนี่ <laughs> ลำเอียงนี่หว่า ไอ้เหี้ย แจนแม่งด่าขี้ขลาดครับผมนะ
巨人に会いませんように。
เฮ้ย อะไรพูดอะไร เฮ้ย ใครเนี่ย เอาตัวประกอบว่าตัวนี้ยังไม่รู้ชื่อเลยผม ไอ้หัวดำอ่ะ นี่คิตต้าครับผม เฮ้ย แค่นี้ มึงห่วงอะไรขนาดนั้นวะ โอ้ แอบดูคิตต้าครับผมนะ ยืนดูอยู่ห่างๆอย่างนั้นนะ เฮ้ย ไอ้สองตัวนี้ ทำอะไรกันวะ วางแผนกันอยู่ใช่ไหม พวกมึง
生き延びてやるわ。
เฮ้ย มิคาสะอยู่ได้ไง โอ้ คุยกับมิคาสะดีกว่าทุกคน เอเลน นายจะเข้าร่วมหน่วยสำรวจอย่างนั้นเหรอ ฉันก็จะเข้าหน่วยสำรวจด้วยเหมือนกัน รู้ไหมฉันไม่ได้ขออะไรแบบนั้นเลย เอเลนจะตายเร็วขึ้น ถ้าไม่มีฉันอยู่ข้างๆ โอ้โห ฉันไม่อยากสูญเสียครอบครัวไปอีกแล้ว ก็คำพูดคล้ายๆเหมือนอนิเมะเลยนะผมว่า
死んだ仲間のためにも。
ไม่คล้ายหรอกเหมือนเลย แล้วทำไงต่อเนี่ย อ๋อ ต้องคุยกับอามินนะ โอเค
やった。
โอ้ ในที่สุด ฉันก็เรียนจบมันจะได้ เอเลน นายจะเข้าร่วมหน่วยสำรวจใช่ไหม ใช่เลย นี่แหละคือความฝันของฉัน ฉันแข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว ฉันไม่อยากจะรู้สึกเหมือนตอนนั้นอีกครั้ง ตอนนั้นฉันมันล้มเหลว ฉันอ่อนแอ โอ้โห เฮ้ย ย้อนหลังเหรอ เปิดตอนนั้นนี่ไง ตอนนี้เหรอ เฮ้ย ช็อตนี้ เรียบร้อย โอ้นี่ฉากเป็นฉากที่สะเทือนใจผมมากเลยนะ สะเทือนใจบวกฮาไงไม่รู้ เดี๋ยวลองดูฮะ เฮ้ย เฮ้ย
逃げなさい。
เฮ้ย หนีแล้วดิ เออ อันนี้สะเทือนใจผมจะไม่อันนี้ครับผม ฮาเนส พาเด็กหนีเร็ว
見くびってもらっちゃ困るぜ。
อย่า มาไอ้นะอย่ามาดูถูกฉัน
確実に2人だけ助けるか、
แค่เด็กสองคนทำไมฉันจะช่วยไม่ได้
戦って全員助ける賭けに出るか。
ฉันจะสู้และช่วยเหลือทุกคนเอง
俺は。
เพราะฉันแหละ หยุด เฮ้ย ยิ้มสวยอะ ฉันอะ หนีดิรออะไร ไอ้เหี้ยเนี่ยมันปนฮาแล้วแบบ เศร้าไงไม่รู้ มึงทำอะไรเนี่ย แม่กูยังอยู่ตรงนั้น
エレン。
เอเลน มิกาสะ มีชีวิตรอดต่อไปนะ โอ้โห เนี่ยเศร้ามากช็อตนี้สะเทือนใจผมมาก อย่าไปนะ
行かない。
โอ้โห จริงๆก็อยากรอดนะฮะ แต่ว่าทำไงอะ อยากให้ลูกรอดมากกว่าอะไรอย่างงี้ เรียบร้อยครับผม โอ้ ไม่นะ มึงมาแย่งผัวกูนี่มันบอก หยุดนะ นี่ไง แย่งผัวกูเรียบร้อยครับผม เมียหลวงทวงครับ <laughs> เหี้ยอะไรกูเนี่ย ภาค เรียบร้อยไททันเกาะ บุบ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  เรียบร้อย แล้วก็ปล่อยลมแบบเท่ๆนี่ไง <laughs> ดูอนิเมะมาแล้วมันรู้หมดแล้วฮะทุกคน
ウォールマリアが突破された。
กำแพงวอลเรียมัน
どうして。
มันเกิดขึ้นได้ยังไง นั่นน่ะดิ เอาแล้วเอาแล้วนี่นะประกายความแค้นครับผม
あいつら
พวกมันทุกตัว
この世から駆逐してやる。
ไม่ได้ตายดีแน่
一匹
กูจะกำจัดมันให้หมดทุกตัวเลย เอาแล้วหอนี่ย้อนความไม่เฉยฮะ มันไม่มีแบบไอตอนนั้นให้ดูเลยมันน่าจะเป็นคนนั้นเรื่องเนื้อเรื่องกันแต่ก็ไทม์ไลน์คนคนละไทม์ไลน์กันแต่เนื้อเรื่องเดียวกันนะ อันนี้ให้มาทำอะไรให้มาซื้อเหรอ ซื้ออุปกรณ์ฮะ กดเลื่อนตรงไหนอะเอ้า อ๋อกด page up page down โอเคมันบอกอยู่เฮ้ยดีดีดีไอ้เหี้ยแบบนี้มันบอกภาษาไทยเอ้ยบอกของแป้น พิมพ์ด้วยฮะ โอเคซื้อใบมีดมาแล้วก็ซื้ออะไรดี ซื้ออุปกรณ์เคลื่อนย้ายอ่ะ เอาตังค์ไม่พอแล้ว เอา ซื้อไม่ครบเราจะใช้ได้ไหมเนี่ยกลับมาอีกนะถ้าต้องการ ไม่กลับมาแล้วไอ้เหี้ย ไม่มีตังค์ ปะน่าจะทำ quest ตรงนั้นนะ
おい。
เฮ้ย อะไรที่ตกลงกันไว้อะไรเนี่ย โอเค จะเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะ สู้กับไททันเป็นทหารเต็มตัวแล้ว ขอคิดดูก่อนเอาเหี้ยเอาเหี้ยกดเหี้ยกูกดเลยไอสัตว์เอ้ยปรากฏผมกดรัวไปฮะ อะไรเนี่ยโอ้ ยังไม่พร้อมเหรอ เอายังไงเอาผมกดไปแล้วทำไงต่อเอาคุยมาอีกรอบเลยไหม
おい。
อันนี้ไง จะเป็นทหารเต็มตัวแล้วพร้อมหรือยัง ข้างบนฮะแน่นอน ดีมาก ถ้าพร้อมแล้วพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวซะละ รู้เหมือนว่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> Chapter 1การกลับมาของความสิ้นหวังโห มาแล้ว
はあ？調査兵団にするって？
อะไรเนี่ย คอนนี่
コニー、お前初なんだろ。
ไหนนายบอกว่าจะเข้า
前は憲兵団に入るって。
หน่วยสำรวจหน่วย สารวัตรทหาร
エレンの昨日の演説が
ดูเหมือนว่าจะเป็นคำพูดของเอเลนเมื่อวานนี้น่ะ
効いたみたいね。
うるせえ！
เฮ้ยหุบปากหน้าฉันทำตามใจของฉันนะฮะ
俺は自分で決めたんだよ。
เฮ้ยทุกคน
皆さん、
คือว่าฉันไปขโมยเนื้อมาจากตู้ของเจ้าหน้าที่มา
上官の食料庫からお肉取ってきました。
サシャ！
ซาชามึงอยากโดนขังใต้ดินอย่างนั้นเหรอ
独房にぶち込まれたいのか？
เฮ้ยไม่เป็นไรนะ
大丈夫ですよ。後で皆さんで分けましょう。
ถ้าเราอะไรวะยึดพื้นที่มาได้เราก็สามารถเลี้ยงสัตว์ได้
土地を奪還すればまた牛も羊も増えますから。
ฮะ เออจริงวะ
ウォールマリア奪還の前祝いにいただこうってわけか。
เฮ้ยไม่เป็นไรนะโอเคอยู่กูจะกินมาด้วย
よし、俺もその肉食う。
私も
กูเอาด้วยกูเอาด้วย
食べるから取っといてよ。さあ作業に戻ろう。
แล้วไปทำงานกัน
お前ら。
พวกมึง ไอ้กูภาคนี่แบบนรกชิบหายเลย ไม่เป็นไรเป็นสไตล์ผมเองครับผมนะ
あれから5 年経った。
5 ปีผ่านมา
人類はようやく尊厳を取り戻しつつある。
มนุษยชาติเริ่ม กอบกู้ศักดิ์ศรีมาได้แล้ว
勝てる。
พวกเราชนะแน่
人類の反撃は
มนุษยชาติกำลังจะสู้กับ
これからだ。
จ้าเอ๋โอ้โหเชี่ยมันไม่ระเบิดไปเลยวะภาคล่าสุดมันรุนแรงจังวะทำไมตอนนี้มันแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะ เฮ้ยร้อน โอ้กระเด็นหมดมันเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ โอเคเอาไปดูเอาไปดูเอาไปดูเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ย เอาแล้วอึ้งกันหมดทุกคนฮะ
壁が壊された。
กำแพงมันพังไปแล้ว
まただ。
ไม่นะ
また
ไททันกำลังจะเข้ามา
巨人が入ってくる。
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วโอ้แขนความจำขึ้นนะผม แม่ทนกิน
駆逐してやる。
กูจะกำจัด กูจะฆ่าไม่ให้เหลือสักตัวเลย
残らず。
เฮ้ยอย่างหล่อเลยเฮียไททันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยได้สู้เลยเหรอโอ้ โหเจนเจนเจนโอ้คาดไททันครั้งแรกครับผม ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้อะไรเนี่ยไม่อ่าน นี่ไงไปหลังคอเสร็จแล้วก็
一人でもやってやる。
พุ่งไปแล้วก็ จึ้งเรียบร้
お前とこいつを倒す。
อย โอ้โหจะสู้เอเลนผู้นี้ได้ยังไง โอ้เลือดเต็มตัวแล้วทุกคน โอ้ระเหยไปแล้ว
やった。訓練通りやれば
อะไรให้ไปไหน
十分巨人と戦えるぞ。
เฮ้ยไปดูดิไปดูดิ ไปดูดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอเลนแตกปะเนี่ยตายปะนี่ ไอ้โดนเตะเต็มๆเลยนะ โอ้ จุก โอ้โหเหี้ยกำแพงกว้างกันอีก เอเลนไม่ตายเหรอ เฮ้ยเหี้ยวิปริตชิบหายละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยสแกนไปแล้วขึ้นดิโอ้โอ้กดอะไรเนี่ยโอ้กดหลบโอ้โหกระโดดหลบครับผม
やってやる。駆逐してやる。来やがれ。
ฟันขา ตื้อ
やってやる。
ขาไม่ขาดเหรอ
駆逐してやる。
โอเคเข้าหลังคอตื้อเรียบร้อย530อะไรเนี่ยเจ็บเหรออ๋อโดนเตะเมื่อกี้นี่หว่า ทำไงอ่ะอ๋อหิวเลือดโอเคก็ว่าเสียงหัวใจมันเต้นตึกๆเลย
もう少しで潰されるところだった。
ทำไงต่อ มาละเฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูต้องเดินหูไอ้เหี้ยตัวยังสูง ไอ้สองตัวแล้วมันไม่เอาไม่สนใจกูเหรอ
さっきより大きいぞ。
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยที่มันแคบแป๊บนึง โอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็นวิ่งออกก่อนวิ่งออกมาก่อน ชิบหายละชิบหายละ
一人で戦うなって教わっただろ。
โอ้โอ้เฮ้ยคนนี้เขามาช่วยครับผมเนี่ยโอเคแป๊บนึง
俺も一緒に戦うぞ。
私も行きますよ。
อะไรเนี่ย อ๋อร่วมทีมเหรอฟันขาแม่งเลย ทีมันก็แคบชิบหาย
俺とサシャで奴の注意を引く。エレン、お前はうなじを狙え。お前ら、よし、
โอ้โอ้โอ้ออกมาก่อนเพื่อนออกมาก่อนล่อมันออกมาล่อมันออกมา
行くぞ。やってやる。
ไอ้เหี้ยมันอะไรกันมันติดบั๊กกันนะไอ้เหี้ย ไม่เดินมาทางนี้ว่าหรือไททันว่าวิปริตวะ ฟันแม่งเลยตายเรียบร้อยสวย
このでけえ害虫が
ฟันขา
やってやる。
ฟันแขน เล่นเล่น
来やがれ。
แล้วก็ ฟันหลังคอ เรียบร้อย
コニー、サシャ、ありがとな。
โอ้ยคนนี้
もう
ชาจ้าขอบใจมาก
みんなでやればなんとかなるもんなんだな。
ไม่มีปัญหานะ โอเค เสร็จแล้วเหรอ ฆ่าหมดแล้วฮะโอ้ยยังเก่งเลย
エレン、もういいだろ。
เอเลนพอแล้ว
壁に穴が開いちまったんだ。
เรา ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่แล้วกำแพงไปรูหมดแล้ว
これ以上ここにとどまるのは無意味だ。いや、
ไม่
まだもう一匹いる。
ยังมีอีกหนึ่ง เฮ้ย
目標壁外正面超大型巨人。マジかよ。
มึงเอาจริงดิโอ้โหไททันนะมันจะรอดไททันเลย
これはチャンスだ。壁を壊せるのはあいつだけだ。
นี่คือโอกาสดี
あいつさえ仕留めれば。
โอ้โหโอกาสดีครับผมที่จะฆ่ามันฮะไททันตัวนี้สามารถกำแพงได้แค่ตัวเดียวโอ้โหหมุนมาอย่างเท่ โอ้ โอ้ช็อตนี้เท่จัด
よ
ว่าไง
う、5年ぶりだな。
ไม่เจอกัน5 ปีแล้ว
こいつさらに壁を壊す気だ。
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮียอย่าบอกได้สู้แล้ว โอ้น่ากลัวโอ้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  ชิบหายละทำไงเนี่ย โอ้ ใช้อันนี้ไม่ได้เหรอ โอ้โอ้ใช้ไม่ได้โอ้โห
俺はやれる。
อุปกรณ์ไม่ได้ครับผมโดนกระเด็นนะโดนมันเป่าแก๊สครับผม เป่าไอร้อน ทำไงอะ
よし、固定砲台から砲撃を食らわせてやる。
ไอ้เหี้ยไปไม่ได้ อ๋อเฮ้ย <laughs> อย่าบอกใช้ปืนใหญ่ยิงนะไอ้เหี้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยมันขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องจริงแล้วครับผมนะฮะลองดูดิ เลือดกำแพงเลือดกำแพงโอ้แล้วเลือดไททัน
でかい面しやがって。いくらお前でも顔面に砲撃を食らえば少しは効くか。
โอ้ย กดอะไรยิงอะ อ๋อกด F ผมตั้งปุ่มไว้ว่าปุ่มตัว S ฮะ เฮ้ยตัว F
右腕を振りかぶった。あの腕を砲撃してあいつの攻撃を防げ。
ยิง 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 ยิงเข้าที200 300เฮ้ยมันจะโจมตีมาแล้วทำไงอะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้มันจะมีตรงนู้นโอ้แล้วเด้งออกจากปืนฮะโอ้ต้องนั่งปืนใหม่
まだ戦える。
ยิงอัดหูแก้วหูแตกแน่ไอ้สัตว์
左腕を振りかぶったぞ。あの腕を砲撃して
เฮ้ย
攻撃を阻止しねえと。
เฮ้ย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 อ๋อยิงแขนโอ้นี่ไง ต้องยิงแขนต้องยิงแขนอ๋อยิงตามที่มันบอกใช่ปะโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ยิง
お前のせいで人類は
ยิง
両腕を振りかぶった。
นี่แหละ พลังของมนุษยชาติ
両腕を砲撃して攻撃を食い止めてやる。
เฮ้ยยา1,500 1,400โอ้ โอ้อย่างแรง1,600เฮ้ย มันจะโจมตีมาแล้ว เฮ้ย โอ้ โอ้โห
まだ戦える。
ยังหรอกนะ ยิง อ๋อต้องยิงตามเนี่ยอ๋อนี่ต้องเคาน์เตอร์นี่ไงหงายหลังหงายหลังหงายหลัง มาดิ ยัดหน้า ยัดหน้า เออ หน้าแหกกูบอกเลยอุ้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 ยไอ้เหี้ยพลาด นี่ไงเคาน์เตอร์หงายหลังหงายหลังล้มล้มล้ม มาดิ ยิงยิงคอ เอ้ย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 ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอ้าว เอาเหี้ยไม่โดนอีก เคาน์เตอร์ เฮ้ย เฮ้ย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  มันไม่มีให้ยิงแล้วอ่ะ เฮ้ยอ๋อมันอยู่ฝั่งนี้ยิงโอ้ไม่ทัน โอ้เชี่ยวหายแล้วกำแพงเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วครับผมเนี่ยจะโดนทำลายแล้วมันก็ครึ่งหลอดเอาดิ ยิงยัดหน้า ยัดหน้า ยัดหน้าตรงไหนตรงไหนตรงไหนโอเคแขนฝั่งโน้นนะ ยิงเรียบร้อยหงายหลังเจอปืนใหญ่ปืนใหญ่เอลเดียรู้จักเปล่า เออ เออมา เอ้ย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  นี่ไงหงายหลังหงายหลัง เฮ้ยนิดเดียวมันจะตายแล้วทุกคนเฮ้ยอย่าบอกเอาตายเอา ไอ้เหี้ยโดนปืนใหญ่ฆ่าตายเนี่ยนะ
やったぜ、うまくいった。
เฮ้ยตายแล้วมันกำลังช้าลง โอ้
呪い
โหไปข้างหลังช้ามาก เสร็จกู
取った。
ตายซะไอ้สัตว์ โอ้ โอ้มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก โอ้ร้อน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  เออไม่ยอม ไปเลย ปุ๊บ
外した。
ไอ้เชี่ยมันหลบได้ เฮ้ย ไม่ดิ
超大型巨人が消えた。
ไททันมหึมามันหายไป
エレン、お前が倒しちまったのか。
เอเลน แกฆ่ามาแล้วเหรอ
違う、
ไม่
5年前と同じだ。
มันเหมือนมะเสียงเอ้ยมันเหมือน5 ปีก่อน
突然現れて
คิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไป
突然消えた。
เชี่ยเอ้ย
すまん、逃した。
โทษที
何謝ってんだ。
เฮ้ย
俺たちなんて全く動けなかった。
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราต้องเป็นฝ่ายที่ขอโทษ ผมทำอะไรอยู่
超大型巨人出現時の作戦はすでに開始している。
ภารกิจได้เริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่ไททันมหึมาเริ่มปรากฏตัว
直ちに本部に戻れ。
กลับไปที่ฐานก่อน เอาแล้ว ได้เวลาครับผมนะฮะ ดูเหมือนว่าจะได้เวลาพักคลิปก่อนนะครับผมนะฮะโอ้โหไปต่อกัน part 3นะครับผมนะ โอ้โหกำลังมันเลยนะครับผมนะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะก็ให้ผมพักบ้างก็ดีนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไว้ต่อในคลิปหน้านะครับผมนะตอนนี้ไททันกำลังบุกเข้ามาผมว่าน่าจะได้ฆ่าไททันเยอะนะครับคลิปนี้ก็คือแบบจัดการ ไม่ใช่จัดการเดี๋ยวมาสู้กับไททันมหึมาก่อนนะครับผมนะโอเคก็บายผมเจอกันในคลิปหน้ากันแล้วกันนะฮะบาย